เจ้าถิ่นเขาบอกว่านี่คือถนนที่ขึ้นง่ายสุดแล้วนะคุณ คุณจะงอแงไม่ได้นะ
ง่ายสุดเพราะว่า
<laughs> เราเคยมาแล้วรอบนึงพี่พิมพ์ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อ่าลงมาจากภูทับเบิกเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราก็ มาเตรียมตัวพรุ่งนี้เราจะขึ้นกันที่ผาตัดเนาะกับ Lady อาร์ สิบสอง ทุกคน เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันว่าแต่ละคนนะคะ ว่าไปขับรถมาวันนี้แล้วเป็นยังไง แล้วก็สภาพเป็นยังไง แล้วพรุ่งนี้สามารถขับได้ต่อหรือเปล่า น้องพัดค่ะ พรุ่งนี้
อะไรคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นยังไงคะขับได้ไหม
ซิวซิวซิว
พรุ่งนี้โอเคใช่ปะ
รู้บ้าง
อ่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องพัดเป็นเป็นหนึ่งใน Lady อาร์ สิบสอง ที่เป็นแบบกลุ่ม ก่อตั้งกลุ่มมาเลยนะคะ แล้วก็อีเจค่ะสัมภาษณ์ไปค่ะ พูดไปค่ะ แล้วก็ถือไปพูดอ้อมไปพูดเลยค่ะ
ก็อย่าง
นี่ พร้อม
ไม่เป็นเลขา
พรุ่งนี้นะคะ เจอการผ่าตัดนะคะ เป็นครั้งที่ สองของเรานะคะ ของสาวๆเลดี้นะคะ ครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วนะคะ เวลานี้แหละ วันช่วงเวลานี้แหละ ครบครบหนึ่งปีนะคะ ในการขึ้นผ่าตัดของเรานะคะ ก็ประมาณเลดี้ก็ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ประมาณแปดคนเก้าคนนะคะขึ้นข้างบนนะคะ
ถามเจถามเจนะถามเจนะ
เจลานเจเจตีลังกาไปนะคะวันนี้พรุ่งนี้ก็ออกใหม่ค่ะไม่เป็นไรนะคะชิวๆใช่ไหมเจเจ
เจ็บคิงบอก
พี่เจี๊ยบเป็นไงบ้างคะพี่เจี๊ยบของเรา พี่เจี๊ยบก็พี่เจี๊ยบก็เลดี้ใหม่นะคะ พี่เจี๊ยบเป็นไงบ้างคะ
เอาตีวง
ครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ เข่าพีคนะคะพรุ่งนี้เอาไหม
เอาสุกเด้อ
พรุ่งนี้ก็ไปนะคะพรุ่งนี้ก็ไป
นะมาแล้วสุกนะ
ก็ครัวก็ได้
ทริปนี้นะคะเป็นทริปที่รับเลดี้ใหม่นะคะเลดี้ใหม่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สามคนนะคะ อีกคนนึงนะคะยังไม่พร้อมซื้อรถแต่เดี๋ยวมีทริปรับอีกคนนึงเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้วันนี้พรุ่งนี้เลดี้ใหม่สามคนนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อันนี้เลดี้เก่านะคะเครียดนะคะวันนี้คนเอารถกินให้นะคะ ยกรถขึ้นเองไม่ได้นะคะเพราะมีคนเอารถขึ้นให้นะคะ อย่าไปไลน์นะคะ เครียด
ว่าไม่ยกให้
อ่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
ไปค่ะ วันนี้นะคะ พิกัดเราก็คือผาตัดนะคะ เราจะมาดูว่า Lady อาร์ สิบสอง ของเรา จะรอดหรือว่าจะร่วงนะคะ รอดไหมคะเจเจ
เอาคนรถแดงเป็นบ้าเด้
เออกูมาขนาดนี้แล้ว
กูมาขนาดนี้แล้ว เออ
มันเป็นยังไงคะอาการวันนี้
อืมอาการทุกครั้งทุกครั้งที่ออกทริปตื่นเต้นตลอดค่ะ
นอนไม่หลับเลยเหรอได้ยิน
นอนไม่หลับค่ะ
ได้ยินข่าวว่านอนไม่หลับเลยนะคะ
นอนไม่หลับค่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ออกทริปค่ะ
เดี๋ยว วันนี้มีใครบ้างน้องพัด นับซิ lady เรา
ออกสองคนแล้ว
ลาออกสองคน เราเตะออกจากกลุ่มแล้วเรียบร้อยดี ไม่พอพอพอจบทริปนี้ก็มาใหม่ มีเจ๊เจี๊ยบแล้วก็
เมื่อว่าเพิ่ม
เจรันนะคะ นี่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 
เจรันผู้อ่อนแอนะ
เจรันผู้อ่อนแอนะคะ
เดี้ยงเดี้ยงไม่ใช่อ่อนแอเดี้ยง
อ่อนแอล่ะ
ฉันไล่เธอออกจากกลุ่มแล้ว
แหม อ่อนแอคนไม่อ่อนแอมาขับวันเดียว
เจ๊หนูมา
ไหนคนไหนขับมาขับวันเดียวเนี่ย
ตามเข้ามาทำไม เออ
ยากขายของยากขายของ
เมื่อวานทำไมไม่มา
เสียอย่าไปเสีย
ยากขายของ
ติดผัวอย่าไปเสีย
บ่แม่นยากขายของ
นี่ผัว
เนี่ยมางานเนี้ยนะคะ มาเพื่อเจรันแล้วก็เจ๊เจี๊ยบด้วยนะคะ
เห็นผัวเห็นผัวดีกับเพื่อนนะ
อืม
เห็นผัวดีกับเพื่อน
มาเพื่อเจรัน แต่ว่าเจรันทิ้ง
เจรันไม่ขับ
เดี้ยงเดี้ยง
ไปทำอะไรมาเมื่อวาน
ล้ม
เจ็บปะ
เจ็บตัว
ได้ไหม
เขียวเลย นักรบย่อมมีบาดแผล
เก็บรถแล้วใช่ไหม
ฮะ
ขายขายรถทิ้งไหม
ถิ่มรอดจะออกของยังอ่ะหยิบไป คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะคนหน้าแดงคนเนื้อคุณน่ะ
โอเค
ว่า
มาเลยมากันหยาดเลย
เราถ่ายรูปให้มันวะ
แต่
เป็นไงบ้างคะน้องเฟิร์น
สนุกมากค่ะ
ไม่ต้องเติมน้ำมันนะเต็มถังเกือบเต็มถังโอเคเดี๋ยวมันสิหนัก
อ๋อ
ไอ้ปุ้ยหาย
อุ้ยเต็มตูมาตอนเสาร์แล้วเด้อ
แล้วถ่าเป่าทางถ่าเขาได้น่ะ
โน่นโน่นพี่เจี๊ยบ
ขายรถทิ้งเลยไหม ฮะ ขายถิ่มรถกันสิกีซ้ำเนี่ย ไม่ใช่นะ ขายซื้อคันใหม่
โอ๊ยแอบโอ๊ย
ว่าเพื่อนอีแม่เพื่อน
ไม่เห็นตัวแดงมาได้
เออ
ไหนจะไปสอนไหมนี่
เออ
นี่เสียงเลียงๆยืนพี่แม่อยู่เนี่ยกับออสแอ ทำตัวออสแอปะน่ารักเลย
ว่าผู้อื่นนะเจ้าของมาขับมือเดียวคือกันมาขับมือเดียวคือกันว่าผู้
ผู้ใดใจขับสองมือ ผู้ผู้ใดว่าแค่ดอกเป็นพ่อ
นี่แล้ว
เลย
ผู้ใด
จะขับมือเดียวอีตายเพราะแห้งแล้ว
เออ
ต้อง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 ขับสองมือ
ด่าด่าละทางด่าละทาง
พี่มาทำ
<laughs> อย่าหันมาทางนี้
อีประดับบดี
เอาเจ๊มาทั้งทีก็เอาให้คุ้มสิ
เขาขับเขาเป็น lady ไม่ไม่เคยขับป้าเขาเล่นสองมือเลยเปิดทำทำไม
กะเอาให้ตายเลย
ตัวซ้ำหมาย
โอ้โหอันนี้ดาเลยเป็นบอดี้ สำนึกไม่ทันเลยอ่ะ ยังเดี๋ยวจัดใหม่สามวันเลยรอบนี้นะคะ
ไม่ได้สองมือเจ๊เจ๊ เออมือเดียวก็เดียวมือเดียวก็เดียงแล้ว
จะบ่นทำไมนักหนาเนี่ย
เห็นว่ากูก็ไม่มูขับเลย
เออเจ๊เดี๋ยวหนูติดกล้องไปกับเจ๊ดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ เดอะแก๊งของเรานะคะ Lady อาร์ สิบสอง นะคะ เราจะขึ้นผาตัดกันนะคะ อันนั้นน้องกี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอ เจเจเติมน้ำมัน มี เจพีเอ็มมีเมลีน้องพัดน้องกี้ปุ้มปุ้ยนะคะ แล้วก็อ่ามีน้องเฟิร์นด้วย แล้วก็ดูทีมงานของพี่เขานะคะ ก็นี่ไง อันนี้คือมาจากขอนแก่น ก็เดี๋ยวไปกับแก๊งเรานะคะ <laughs> เขาบอกว่าอย่าจอดบ่อย <laughs> เพราะว่าทำให้เขาหลงทางนะคะ <laughs> โอเค เราไปดูกันนะคะว่าทริปนี้เราจะหลงหรือเปล่า เจมส์พร้อมหรือยังสมาชิกของเรานะคะทริปนี้ถอยตัวไปแล้วสองคน ก็คือเมื่อวานที่เราพาไปขับที่ นาสะอุ้งภูลมโลนะคะ เจเจรถล้มไปสองคนก็ถอยตัวไปแล้วสองเพราะว่าเจ็บ
ตื่นเต้นนะเมื่อไหร่ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอคะ
อ๋อที่ไหนตื่นนั่น คนขับใหม่ทุกครั้งเลย เออ อัดเกียร์วะ
มาเร็ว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  เหลือใคร พัดกี้ ยังยังยัง พี่ออกมาก่อนนะ เออพัดพัด เออ เสือเพิกนะคะเสือเพิกชุมแพ โอ๊ย ยังไง สุดทันแหลกล่ะว้ายแพ้ได้ไงเนี่ยแพ้ได้ไงเนี่ยเอา ตรงนี้นะคะเนินรับแขกนะคะ ผู้ใดเดินซ่อนไพ่หัน เดินขึ้นมาทำไม มันเป็นอะไร ไหนเล่าสิ มันซุกโขดหิน แต่มูมาถ่ายกับพวกแห้งแล้ว มูมาถ่ายของทางบอก นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรา รออีเจพิมพ์นะคะเจพิมพ์หาย
หายไปแต่เพียงผู้เดียว
หายหายไปแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
เกียนึกว่าจะ
เออเออกินพร้อมกู หายไปแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ ไม่มีใครปิดท้ายแกด้วยนะคะลืมกูลืมอีเจ <laughs> กูลืมเจพิมพ์
เราสิด่า
เออตอนนี้นะคะเพิ่งนึกได้ว่าเอ้ากูเอาอีเจพิมพ์มานำนี่หว่าลืม ตอนนี้ <laughs> รออยู่นะคะยังไม่ถึงเนินรับแขก แต่ก็ ไม่ได้ยินเสียงเจพิมพ์ กูลืมว่ากูเอามานำนี่
กูจะการเข้าผู้เดียวเนี่ย
อะไรคะรถไปไหนคะ
รถมันไปก่อนคนแล้ว
รถไปไหนก่อนคนโอ้ย
ไปรถไปรถว่าสิล่ะ คนก็เลยยังกดรถ
นี่พี่เจ้าถิ่นเขาบอกว่านี่คือถนนที่ขึ้นง่ายสุดแล้วนะคุณ คุณจะงอแงไม่ได้นะ
ง่ายสุดเพราะว่า
ง่ายสุดแบบนี้กูก็บ่มา
เราเคยมาแล้วรอบนึงพี่พิมพ์
แบบนี้มันไม่ใช่หนังหมูแบบนี้ มันมืนเนาะ
อันนี้มันหนังหมูตรงไหน
เปียกเป็นหย่อมๆแค่นั้น
มันหนังไก่ชัดๆเลยนี่ เสียงอะไรวะ
ปุ้ยนะมาปุ้ยนะมาปุ้ยนะ
รถรถ Oh no! มันล่วงสองรอบแล้วนะ พี่พิมพ์เอาเบียร์ในกระเป๋าให้หน่อย เอา ยังไม่ถึงตาสองเลย ดูพี่เขายังชิลมากเลยอ่ะแล้วเราแบบอะไรอ่ะอะไรครับเนี่ย พี่อันสองรอบแล้วนะคะ
โอ้ยพลังเหลือพลังเหลือ
บอสิย่างขึ้นดอก บอ หนูบอมีหมูอัดสามได้ติไปไปไป บอบอบอ
วนไหมวนไหมอีกรอบนึง
มาแล้วนะคะหมอปุ้ยนะคะ ไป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 
อันนี้ใครอ่ะ ยูตะ ว้าย สวัสดีค่ะทุกคนเราถึงแล้วนะคะผาตัด
ไอ้เนี่ยมันเฒ่าแล้ว ไม่อยากให้เป็นภาระต่อน้องต่อนุ่ง
ได้ได้พี่โก้เบียดเบียดได้
รออีเจพิมพ์อยู่ตอนนี้รออีเจพิมพ์อยู่ เรามาดูนะคะว่าเจพิมพ์เราจะถึงตอนไหนนะคะ นี่ เจพิมพ์ของเรามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ภาระเพื่อนนะคะภาระเพื่อน มันเป็นยังไงคะ
กูอยากให้น้ำรถ
ภาระเพื่อนใช่ไหมนี่ทริปนี้
รถกูห้าง
เพื่อ นะคะทุกคนอันนี้คือผาตัด ถึงวิว วิวสวยมาก ไอ เดี๋ยวเราอัดวิดีโออยู่ สุดยอดมากนะคะทีมงานวันนี้น่าจะร้อยกว่าคันได้ <laughs> มาอะไรกันครับเนี่ย <laughs> มาเยอะมากนะคะมามาเจอกันกลางเขา เราไม่ได้นัดเขาแล้วเขาก็ไม่ได้นัดเราด้วยนะคะ <laughs> สวยมากนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเนาะทุกคน ทำไมจะไปไม่ได้ล่ะคะ ไปกี้สกี้ไป ตรงนี้นะเราถึงเนิน ไปไป เอาอยู่เอาคืออีกี้นี่เห็นบ่นี่ อยู่ลง ห่วย <laughs> มันเป็นเนินต้องอยู่ลงดิ
ต้องท่านี่
ว้ายไป เอาอย่าปากแหงเขาสิลูก อย่าปากแหงเขาสิลูก
ศูนย์ห้าน่ะ
ไป สู้เขาไป ยายพิมพ์จะมาอยู่นะ เดี๋ยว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 ให้ยายพิมพ์มาอยู่แล้วแล้ว ไปเร็วๆไปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอยายพิมพ์อยู่ ไป อยู่ รอบที่แล้วเรายูเองนะคะรอบนี้ให้ยายพิมพ์ยูนะคะ แก ไปพาซ่า ไม่ซ้ำแผลเดิมใช่ไหมกูไม่ช่วยแล้วนะ พาซ่ากับซอกี้ค่ะ ไป ไปไปก่อน พัดไปก่อนก็ได้ไม่กี้ไปก่อนเลย ไป ยืนเหยียบสองข้างนะ
เลยเล็ก
ไป
เอียงขวาไว้ เอียงขวาไว้ค่อยไม่รู้โอ๊ยโอ๊ย มาเลย
มาดิ
โอ้ยแต่กูยืนซื่อๆกูก็ยืนยากแล้วเดี๋ยวเนี้ได้
ไป กูจะถ่ายคนไหนก่อนวะเนี่ย สอง ไป ปุ้ยนะคะ Lady R สิบสองนะคะ อ้าวทำไมไม่ขับล่ะคะเยน ลื่น เอากูขึ้นหน่อย ดึงหน่อย ดึงกูขึ้นด้วย
ตัวนี้รอดลงเองได้
สู้
เอออยู่ไทยเขาเถอะ ไปอยู่ไทย
อย่าวุ่นวายอยู่ซื่อ
จอดแอบแน่จอดแอบเลยเด้อจอดแอบเด้ออย่าขวางกันเด้อมันมีหลายคัน
ๆเลือกเส้นทางให้เพื่อนด้วยนะคะ
โอ้มาทันแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราถึงตัดสองไหมสองมั้ง ตัดสองกันแล้วค่ะ เป็นไงคะ
ถอดหัวแล้ว
น้องพัด
กระท่อมกระซ้อยยังกูไม่ได้ดอก
กระท่อมสงสัยไปน้ำกระท่อมใจสั่น
เจ๊พิมพ์ขี่ล้อดุ้งเลยเหรอ โหดโพด ปุ้มปุ้ย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รูทสิบสองนะคะทุกคน ไปนั่งกินเบียร์เย็นๆตัดสองละค่ะ
อันนี้ผาตัดสองเหรอ
ไม่ไปนั้นหรอ ไม่ไปล่องน้ำขุ่นหรอ
ไปค่ะ เดี๋ยวไปกินเบียร์อยู่รูทสิบสองสักขวดสองขวด
ประธานเลี้ยงใช่ไหมคะ
กูไม่ได้ยิน
อาการ